ทุกปีเมื่อถึงวันสารทเดือนสิบ ชาวใต้จะจัดประเพณีชิงเปรต เพื่ออุทิศบุญให้บรรพบุรุษและวิญญาณผู้ล่วงลับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อ แต่ยังเป็นวันที่พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย เฝ้ารอคอยว่าลูกหลานที่อยู่ไกล จะกลับมาเยี่ยม จะได้กินข้าวพร้อมหน้า พร้อมเสียงหัวเราะเหมือนวันวาน ภาพคนเฒ่าคนแก่ที่นั่งรอลูกหลานในวันสารทเดือนสิบ คือเครื่องเตือนใจเราว่า ความกตัญญูสำคัญกว่าทุกสิ่ง และการกลับมาไม่ใช่เพียงเติมเต็มใจคนเฒ่า แต่ยังเตือนให้เราดูแลสุขภาพของตัวเอง เพราะถ้าร่างกายอ่อนแอ เราก็อาจไม่มีแรงกลับมาพบคนที่เรารัก อย่าลืมใส่ใจสุขภาพ ดูแลภูมิคุ้มกัน และปอดให้แข็งแรง ป้องกันอาการหอบหืด ไอเรื้อรัง ภูมิแพ้ หรือไซนัสอักเสบ ด้วย บี แอล บี ยู ที่ช่วยฟื้นฟูจากภายใน เพื่อให้เรามีลมหายใจเต็มอิ่ม และกลับไปกอดครอบครัวได้อย่างอบอุ่น